เอกชนภูเก็ตเรียกร้องให้เลิก เอ้ย ลดความยุ่งยากในการขอ COE เลิกบังคับซื้อประกัน และใช้ระบบอัตโนมัติมาตรวจใบรับรองการฉีดวัคซีน ทั้งสามอย่างนี้ถือว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น COE แล้วก็การต้องบังคับเราซื้อประกัน แล้วก็เรื่องของการตรวจใบรับรองฉีดวัคซีน ซึ่งในนี้เขาบอกว่าใช้คนในการตรวจใช่ไหม ก็ควรจะเป็นระบบอัตโนมัติในการตรวจ เพราะทั้งสามอย่างนี้คือกระบวนการในการขัดขวาง ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ฉะนั้นก็คิดดูว่าคนใหม่ๆ ที่เขาอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาว่าเอออยากจะมาไทยแล้วหรืออะไรเงี้ย ใครจะไปรู้มาก่อนว่าจะต้องขอ COE ทั้งหมดนี้คือเขาไม่ได้บอกให้เลิก COE ในเอกชนภูเก็ตนี่นะ ซึ่งเราไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด หมายถึงว่าเรื่อง COE เราอยากให้เลิกไป แต่เขาบอกว่ามันยังคงมีประโยชน์ในการคัดกรองคน แต่วงเล็บต่อให้เลิกการบังคับซื้อประกัน แต่ว่ายังต้องขอ COE อยู่ ก็จะเป็นการขัดขวางให้คนมาน้อยลง ก็เขาไม่ได้อยากให้เลิก แต่เขาอยากให้ลดความยุ่งยาก ยังไงก็ไม่รู้นะ ในการออก COE เอาเป็นว่าที่ต่างประเทศเขาทำกันน่ะ คือของเรานี่เหมือนจะไฮเทคนะ เพราะว่าต้องมาขอตรงนี้ผ่านทางเว็บไซต์ใช่ไหม แล้วก็จะมีการอนุมัติ โดยการมากรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อเช็คสถานะ พอได้มาก็จะดาวน์โหลดมาได้เหมือนไฮเทคนะ แต่ต่างประเทศที่เขาทำกันคือ ก็ไม่ได้ให้มานั่งขออะไรแบบนี้หรอก แค่ว่าตอนคุณไปที่สนามบินน่ะ ถ้าเรามี requirement ว่าเข้าประเทศจะต้องมีอะไรบ้างเนี่ย พนักงานที่เขามีหน้าที่โหลดกระเป๋าให้เราอ่ะ เขาจะต้องเป็นคนเช็ค ซึ่งเขาก็ไม่ได้เช็คนานหรอกใช่ไหม เขาก็ดูอ่ะมีไหมมีไหมโอเค จบขึ้นเครื่องบินไป คือมันเหมือนจะดีว่าก็นี่ไงก็จะได้เหมือนช่วยบอกคนจะมาว่าจะได้ช่วยในการเตรียมเอกสารไงว่าการขอ COE ก็คือแสดงว่าเขาจะต้องรู้เรื่องพวกนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไปถึงสนามบินก็ต้องเอาเอกสารพวกนี้ไปโชว์กับเจ้าหน้าที่ตอนก่อนขึ้นเครื่องบินด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหม ก็คือถ้าสมมุตินะ สมมุตินะ ถ้า COE ยังมีอยู่แต่ว่าอาจจะลดขั้นตอนลง อันนี้เขาแค่เสนอคิดเล่นๆ ลดขั้นตอนลงก็ อ่า โอเค ให้กรอกข้อมูลนิดหน่อย เวลาเราขอเนี่ย เราต้องกรอกที่อยู่ต่างประเทศ ทำไมไม่รู้นะ อาจจะว่าสถานทูตเขาจะได้ดูว่ามาขอถูกที่หรือเปล่า เพราะบางประเทศมีหลายสถานทูตแล้วก็แบ่งเขตการปกครองกันใช่ไหม เอาไว้มีประโยชน์อยู่แค่เนี้ย กรอกที่อยู่ต่างประเทศ กรอกที่อยู่ไทยก็ไม่ได้ตรงกับความจริง เพราะว่าพอมาลงเครื่องปุ๊บก็ต้องไปอยู่โรงแรม อย่างภูเก็ตก็ไปอยู่โรงแรมในแซนด์บ็อกซ์อยู่ดี ก็กรอกที่อยู่ก็กรอกเป็นที่อยู่โรงแรมไปสิ ก็ต่างประเทศเขาก็ทำแบบนี้ เวลาจะเข้าประเทศก็กรอกว่าคุณจะไปอยู่ไหนหลังจากที่ลงเครื่อง แต่นี่คือเราให้กรอกที่อยู่ไทย ซึ่งเราลงเครื่องแล้วเราก็ไม่ได้ไปอยู่ทันที อ่า เสร็จแล้วก็ให้อัพพาสปอร์ตนี่ไม่รู้อัพโหลดไปทำไม ก็ไม่ต้อง เพราะว่ากรอกข้อมูลไปแล้ว เสร็จแล้วก็อัพโหลดก็คือใบรับรองฉีดวัคซีน ประกันไม่ต้องเลย ตัดไปเลย ตั๋วเครื่องบินอัพโหลดทำไม ถ้าไม่มีมันก็ขึ้นเครื่องบินไม่ได้อยู่แล้ว ก็เหลือใบจองโรงแรม แต่ว่าก็ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้ให้อัพโหลดใบจองโรงแรมสักหน่อยใช่ไหม เขาก็แค่ให้ใส่ว่าคุณจะไปอยู่ไหน ใช้ระบบความเชื่อใจ ซึ่งใบจองโรงแรมพอถึงวันขึ้นเครื่องถ้ามันไม่มีคุณก็ขึ้นเครื่องไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันเป็น requirement ของประเทศไทยฉะนั้นก็ไม่ต้อง ก็คือถ้าให้มันง่ายขึ้นก็คือแค่นี้กรอกข้อมูลพื้นฐานที่อยู่ที่เราจะมาอยู่ในไทยแล้วก็ข้อมูลตามพาสปอร์ตแล้วก็อัปโหลดใบรับรองฉีดวัคซีนแค่นี้จบขั้นตอนเดียว อ๋อแล้วมีคนบอกมาอีกว่าพอเรามาถึงไทยแล้วเนี่ยที่สนามบินอ่ะเขาก็จะให้นั่งรอแล้วก็มีการเช็คเอกสารเราอีกนะรวมๆแล้วเกินสองชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้ออกจากสนามบินอ่ะรวมตรวจโควิดตอนเข้ามาด้วยอ่ะ คือมันคือความยุ่งยากไงแล้วก็การเสียแรงของคนทำงานไปโดยเปล่าประโยชน์ไงฉะนั้นไม่ต้องตรวจแล้วตอนที่เข้ามาคือสรุปนะครับที่ให้เลิกก็คือในความคิดของออมนะเลิกประกันใบจองโรงแรมมีแต่ไม่ต้องอัปโหลดตั๋วเครื่องบินไม่ต้องอัปโหลด แล้วก็ตรวจโควิดตอนมาถึงไทยไม่ต้องตรวจวงเล็บถ้าคนฉีดวัคซีนแล้วถ้าคนยังไม่ได้ฉีดถึงจะให้ตรวจก่อนมาแค่รอบเดียวมาถึงไทยก็ไม่ต้องตรวจ แต่เชื่อว่าเขาไม่กล้าหรอกเพราะว่ามันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาอย่างตอนที่พอประกาศรวบรันกักตัวปุ๊บเราจะเหลือตรวจโควิดแค่สองรอบในแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหม แล้วพอเราไปขอคืนเงินปุ๊บกลายเป็นว่าอ่าต้องมีขั้นมีตอนอะไรต่างๆเหมือนเขาจะพยายามไม่รีบคืนเงินเราฉะนั้นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาเขาตรวจโควิดกี่ครั้งในตอนที่ถึงไทยเขาจะไม่ยอมตัดออกง่ายๆนะส่วนประกันเราก็ว่ามันก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเขาเหมือนกันนะ ใช่ไหมเพราะว่าประกันจริงๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์นะไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนได้เคลมจริงสักกี่คนใช่ไหม ก็คือเหมือนแบบได้เงินไปฟรีๆเลยถ้าซื้อแล้วไม่มีการเคลม ครับเรามาเริ่มตามข่าวนะครับอันนี้ก็คือมาจากเอกชนของภูเก็ตนะครับซึ่งนานๆทีก็จะพูดเข้าหูบ้างนะครับ ก็คิดว่าเขาคงจะอยากให้มันมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นกว่านี้แหละเพราะว่าช่วงกันยาเนี่ยนักท่องเที่ยวตกลงเยอะไม่ถึง หนึ่งหมื่น คนเลยอ่ะกรกฎามี หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าสิงหาก็ drop ลงมานิดนึงเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน นะแล้วก็กันยาก็ตกลงมาอีกเหลือประมาณไม่ถึงหมื่น แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะได้นักท่องเที่ยวในเดือนตุลาจนถึงธันวาเนี่ยเป็นแสนคน ออฟก็เลยมีเคยมีคำถามไปหลายครั้งว่าสถานทูตเขาจะออก COE ให้ทันได้ยังไง จากสถิติเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยมีเข้ามาต่อเดือนนะประมาณ ห้าพัน เกือบ หกพัน คนสถานทูตในอเมริกาเนี่ยซึ่งมีอยู่ตั้งสี่แห่งเนี่ยยังบ่นกันเลยว่าทำงานไม่ทัน แล้วเป็นแสนคนมันจะทันได้ยังไงฉะนั้นก็ต้องแก้เรื่องนี้ว่าจริงๆควรจะเลิกแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าเอกชนภูเก็ตเขาบอกว่าถ้ายังมีอยู่ก็ขอให้มันง่ายขึ้นไม่งั้นแล้วเนี่ยต้องวุ่นวายแน่ๆแล้วเอาพอถึงเวลาจริงๆปุ๊บก็จะมีคนเข้ามาน้อยกว่าที่คาดไว้อยู่ดีแล้วเผลอๆนะบางคนก็ไม่ได้รู้อะไรละเอียดใช่ไหมเขาอาจจะไปจองผิดจองถูกอะไรเสียเงินโดยใช่เหตุจองตั๋วเครื่องบินผิดวันหรือจองโรงแรมผิดวันหรืออะไรเงี้ยเสียเงินโดยใช่เหตุ ตามคำบรรยายตรงนี้เขาบอกว่า COE ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการจะฟื้นฟูการท่องเที่ยว คืออุปสรรคต่อการฟื้นฟูท่องเที่ยวนี่ออฟพูดเองนะครับเขาบอกว่าปัจจุบันถือว่าเป็นอุปสรรค คืออันนี้เป็นข้อเสนอมาจากผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต จากย่อหน้านี้ก็คือเขาบอกว่าควรจะทำให้ Certificate of Entry หรือ COE เนี่ยขั้นตอนการขอ COE เนี่ยมันง่ายขึ้นได้ไหม เขาบอกว่านี่คืออย่างแรกที่ควรจะทำ คือถ้าทำให้ง่ายขึ้นเนี่ยนะ ยินดีกันทุกฝ่ายยกเว้นคนออกกฎ เพราะว่าเขาจะชอบแบบอยู่บนหอคอยแล้วก็กำหนดอะไรเยอะๆให้คนต้องปฏิบัติ แต่ว่าที่บอกจะยินดีกันทุกฝ่ายคืออ่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็ยินดี เพราะว่าน่าจะมีคนเยอะขึ้น ออฟเชื่อว่าสถานทูตประเทศต่างๆก็น่าจะยินดี เพราะว่าเขาจะได้ทำงานน้อยลง แต่คนไม่ยินดีมีอยู่พวกเดียว คือพวกออกกฎ แต่ว่าการทำให้ COE มันง่ายขึ้นเนี่ย มันเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้มีคนเข้ามาเยอะขึ้น แล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวโดยรวมก็จะดีขึ้น แต่วงเล็บว่าอันนี้พูดเอง ถ้ายังมีอยู่เนี่ย ยังไงมันก็ไม่มีทางกลับมาได้เท่าเดิม แล้วพอเราฟังจากการให้สัมภาษณ์ตามที่ต่างๆเนี่ยของการท่องเที่ยวเนี่ย เรายังหวาดเสียวว่าเขาจะเอาไอ้เนี่ยคง COE ไว้ตลอด แต่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบอะไรต่างๆ เพราะว่าเขาอยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพ มาตรการที่คุณจะรู้ว่าเขามีคุณภาพก็คืออะไรอ่ะ <laughs> ก็คือเขาจ่ายมาแล้วใช่ไหม อย่างเช่นเรื่องของเนี่ยเนี่ยเราให้จ่ายอะไรตั้งหลายอย่างก่อนจะมาเนี่ยใช่ไหมประกันค่าตรวจโควิด วงเล็บกรณีเข้าแซนเอ่อหมายถึงว่าถ้า เอ คิว ก็คือเขาเหมารวมไปกับค่าโรงแรมแล้ว ถ้าแซนด์บ็อกซ์ก็คือไปจ่ายเอง ไปจองเองจ่ายเอง แล้วก็ค่าโรงแรม นี่คือเขาจ่ายกันมาหมดแล้วก็เลยกลายเป็นนักท่องเที่ยวคุณภาพ ก็คือจากข่าวอื่นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะได้แล้วพวกที่เข้ามาแบบอยู่ที่ถูกๆ เอ่อใช้จ่ายประหยัดอยู่สั้นๆอะไรเงี้ยเขาอยากจะได้เข้ามาแบบอยู่ยาวๆ ยิ่งยาวยิ่งดี นักท่องเที่ยวคุณภาพ เราจะได้นี่เขาพูดนะเขาพูดไม่ใช่ออฟเอ่อเราจะได้บริหารจัดการกันง่ายเอ่อเราก็สบายขึ้นด้วย เพราะจำนวนคนน้อยลงจะได้เหมาะสมกับทรัพยากรที่เรามีอยู่วงเล็บแสดงถึงความไม่พร้อม ทั้งทั้งที่ประเทศก็มีโรงแรมอยู่มากมาย แต่ใครกันที่ไม่พร้อม คนจัดการประเทศที่ไม่พร้อมใช่ไหม ในการที่จะรับนักท่องเที่ยวเยอะๆ เพราะว่ามันต้องทำงานหนักขึ้นนั่นเอง ในนี้เขาบอกว่าทางเอกชนภูเก็ตบอกว่า policy maker เนี่ยก็ก็ก็คนออกนโยบายนั่นแหละนะครับจะใช้คำแบบคำอ้อมๆนิดนึงเอาจะเรียกว่าพวกออกนโยบาย คือจำเป็นต้องทำความเข้าใจและจัดลำดับความสำคัญของลูกค้า คือเอาเป็นว่าไป ศึกษานิดนึงว่าคนเข้ามาเนี่ยเขาคือใครเขาต้องการความสะดวกยังไง ไม่ใช่นั่งอยู่แต่บนหอคอย แล้วก็ออกกฎจากความโบราณของตัวเอง เพราะในนี้เขาบอกไงเนี่ยต้องจัดลำดับความสำคัญของลูกค้าก่อนที่จะออกนโยบาย แต่น่าเสียดายครับ คนที่เสนอเขายังบอกว่า COE เนี่ยไม่จำเป็นต้องยกเลิกนะ เพราะว่ามันยังคงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการสกรีน ในช่วงการแพร่ระบาดโอเคถ้าให้เหตุผลนี้ยังพอฟังขึ้นนิดนึงว่าเอ้ยตราบใดที่ยังมีการแพร่ระบาดเนี่ยเราก็เลยยังจำเป็นต้องคง COE ไม่ใช่ว่าจะเล่นมุกใช้ไปตลอดก็จริงๆอ่ะ COE มันเป็นการเหมือนบังคับทางอ้อมให้คนต้องจ่ายก่อนเข้ามาใช่ไหมซึ่งเราอยากได้พวกนั้นอยู่แล้วหมายถึงคนจัดการประเทศเนี่ยอยากได้นักท่องเที่ยวจ่ายหนักอยู่แล้วถ้าให้เหตุผลว่ายังไม่ยกเลิกเพราะว่ายังมีการแพร่ระบาดอยู่โอเคถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนกันไปหมดแล้วการแพร่ระบาดน้อยลงแล้วเนี่ยก็ควรจะยกเลิก ก็เอกชนบอกว่าไม่จำเป็นต้องยกเลิกเพราะมันยังมีประโยชน์อยู่แต่ว่ามันควรจะทำให้มันง่าย แล้วก็กระบวนการก็เป็นมิตรกับคนขอ COE ให้มากขึ้น คือมันไม่เป็นมิตรอย่างไร ก็คืออ๊อฟบอกได้เลยว่าหัวใจสำคัญของ COE คือเอกสารครบเอกสารครบประกันใบจองโรงแรมใบตรวจโควิดตั๋วเครื่องบินใบรับรองการฉีดวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็ถ้าเข้ามาด้วยวีซ่าก็มีเพิ่มเติมเรื่องของวีซ่าถ้าเอกสารครบผ่านแน่แต่ว่าที่ไม่ friendly ก็คือไม่ค่อยได้มีคำอธิบายที่มันดูรู้เรื่อง เหมือนอย่างที่อ๊อฟมาออกวิดีโอพวกเนี้ยก็คืออ๊อฟก็มาพยายามอธิบายใช่ไหมก็มีเพื่อนๆมาขอบคุณเราเยอะเลยเพราะว่าประกาศของทางการมันดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็คือไม่ค่อยมีคำอธิบายที่ดูรู้เรื่องไม่ค่อยมีตัวอย่างว่าทำไมเขาต้องทำ แล้วก็เวลาที่เอกสารมันขาดอะไรเวลาเข้าระบบตรวจสอบก็จะขึ้นเป็นกากบาทตัวใหญ่เลยพร้อมกับคำอธิบายสั้นๆแค่นั้นว่าให้ไปเตรียมอันนี้เพิ่ม จริงๆควรจะมีระบบแชทคุยกับสถานทูตเลยว่าใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็แชทคุยเลยแต่นี่คือสถานทูตบางแห่งก็ติดต่อยากมากแล้วก็ถึงติดต่อได้ก็บางครั้งบางครั้งไม่ใช่ทุกครั้งเป็นวันๆกว่าเขาจะตอบแล้วก็บางทีก็ตอบบางแห่งไม่ใช่ทุกแห่งบางแห่งก็ตอบไม่รู้เรื่อง ก็เข้าใจว่างานเขาเยอะฉะนั้นเราก็เนี่ยแหละควรจะทำให้มันง่ายขึ้น อ่าอ่ากลับมาที่ข่าวนะครับนอกจากเรื่องของว่าต้องทำ COE ให้มันขั้นตอนมันง่ายขึ้นแล้วเนี่ยเอกชนยังบอกอีกว่าให้เลิกในการโยนนักท่องเที่ยวเข้าคุกเอ้ยเข้าสถานกักกัน Alternative State Quarantine สำหรับคนที่มาเที่ยวบินเดียวกับคนที่ติดเชื้อ เออว่ะ นี้มาแล้วแล้วแล้วแต่ดวงใช่ไหมเนี่ยคือเขาพูดเหมือนกับว่าเที่ยวบินนึงเนี่ยพอลงเครื่องมาก็คือจะมีการตรวจครั้งแรกที่สนามบินใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมีใครติดเชื้อ สักหนึ่งคนคือนี้ไม่ไม่แน่ใจนะมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าคือมีใครติดเชื้อในสักหนึ่งคนคนที่มาเที่ยวบินลำเดียวกันจะต้องไปอยู่ alternative state quarantine คือสถานกักตัวหรือเปล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือให้เลิกการจับเข้าสู่ เอ เอส คิว แล้วกันตัวย่อของอันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มา same flight กับ infected travelers เนี่ย คือคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะคือคนติดเชื้อก็ไปอยู่ก็ก็ก็ได้แต่ว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องแต่มาเที่ยวบินเดียวกันทำไมต้องไปอยู่ alternative state quarantine ด้วย อันนี้คือพูดเรื่องประกันนะครับ อ่า ก็คือประกันที่มีวงเงิน หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ซึ่งเราบ่นกันตั้งแต่แรกเนี่ยให้ซื้อทำไม แล้วก็การที่เข้า sandbox เนี่ยต้องรู้ว่าทั้งคนไทยและต่างชาติจะต้องซื้อประกันตรงนี้ วงเงินอย่างน้อย หนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์ คือต้องมีตัวเลขนี้อยู่ในใบประกัน แล้วก็มีระบุว่าคุ้มครองโควิดด้วย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะชาวต่างชาติหลายคนก็จะมีประกันอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะถามว่าอันนี้ใช้ได้ไหม เอ่อ สมมุติว่ามันใช้ได้ คือวงเงินก็ต้องถึงตามเกณฑ์ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกบริษัทประกันในชาติตะวันตกทั้งหลายเนี่ย เขาจะไม่มีการเคลมให้ในกรณีที่คุณไม่มีอาการ งงไหม ก็คือเราจับคนที่มาเที่ยวบินเดียวกันกับคนติดเชื้อเข้าคุก เอ้ย เข้ากักตัว alternative state quarantine แล้วทีนี้คือบางคนก็ติดเชื้อคือตรวจเป็นบวก แต่ว่าไม่มีอาการ ประกันเขาก็ไม่เคลมให้ แล้วถามว่าคนที่มีอาการมีสักกี่คนที่อาการหนัก มันจำนวนมันน้อยมาก ฉะนั้นก็ควรจะยกเลิกเกณฑ์เรื่องนี้ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันไม่มีประโยชน์ แล้วก็คนเดียวกันก็ยังกระตุ้นให้ทางการเนี่ยเร่งทำระบบอัตโนมัติที่จะใช้ตรวจสอบใบรับรองการฉีดวัคซีน เคยได้ยินว่าไอ้ขั้นตอนนี้จะต้องให้กรมควบคุมโรคเขามาเป็นคนช่วยดูให้ ซึ่งมันก็จะทำให้ COE มันนานขึ้นไปอีก แต่ว่าตอนนี้คือทางเกาะเนี่ยทางเกาะภูเก็ตเนี่ยก็จะใช้แบบแมนนวลในการยืนยันใบรับรองฉีดวัคซีน ซึ่งไม่สามารถรับมือกับจำนวนคนที่จะเข้ามามากได้ในอนาคต คือเหมือนกับว่าร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็จะมีลูกค้าเยอะขึ้นเป็นหลายเท่าตัว แต่เรายังใช้ระบบว่าอ๋อก่อนจะเข้าร้านเนี่ยคุณก็ต้องกรอกเอกสารก่อนนะ เสร็จแล้วก็ต้องรอทางพนักงานของร้านตรวจสอบก่อนว่าถูกไหม คุณต้องไปรวบรวมหลักฐานตรงนี้มาก่อนเข้าร้าน เออแล้วหลังจากนั้นคุณถึงจะเข้าร้านได้ อ่าแล้วความเป็นจริงคือพอมีลูกค้ามาเยอะกว่าเดิมหลายเท่าปุ๊บ เป็นไง ก็ยืนออกันเต็มไปหมด เหลือคนเข้าร้านไปก็น้อยอยู่ดี แล้วบางคนก็โอ๊ยไม่อยากรอแล้วเขาก็อาจจะไม่มาไม่เข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเสียโอกาสไป ถัดมาคือเขาก็อยากจะปรับจำได้ไหมครับ มุกเก่าของคนจัดการประเทศคือเจ็ดบวกเจ็ด Sandbox ซึ่งนั่นก็คือเจ็ดบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบสี่ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรากักเหลือแค่เจ็ดวันแล้ว ถ้าอ๋ออยู่ในพื้นที่เหลือแค่เจ็ดวันแล้ว ถ้ามาลงที่ Sandbox ฉะนั้นเขาอยากจะปรับให้เป็นว่า คือคืออันนี้ไม่รู้คือบังคับหรือเป็นการเสนอนะสี่วันแรกอยู่ในภูเก็ต แล้วก็อีกสามวันที่เหลือก็ไปอยู่ที่อื่น อย่างเช่นเกาะสมุยกระบี่พังงา อย่างน้อยก็ในช่วงแรก หมายถึงว่าจะอยู่ภูเก็ตรวดเจ็ดวันก็ได้ แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปที่อื่นน่ะก็ไม่จำเป็นต้องจะถูกบังคับให้อยู่ในภูเก็ตเจ็ดวันไง ก็คืออยู่ภูเก็ตแค่สี่วันเสร็จแล้วก็ไปต่อที่อื่น อันนี้นี่คือเป็นข้อเสนอนะครับ ยังไม่ได้ว่าจะทำแบบนี้ เขาบอกว่าเออเขาเป็นเอกชนในภูเก็ตนะนะแต่การที่จะให้อยู่ในภูเก็ตน้อยลงเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนกับตลาดหรอกขณะเดียวกันมันยังช่วยเร่งความต้องการให้มีคนเข้ามาเยอะขึ้นอีก เพราะว่ามันมีความหลากหลายมากขึ้นไงคือคือเขาพูดเหมือนว่าเขาไม่ได้อยากได้แบบชุดใหญ่สิบสี่วันอะไรอย่างเงี้ยหรือชุดใหญ่เจ็ดวันเขาบอกว่าเอาแค่สี่ก็พอ คือมากเกินไปก็ไม่ดีมันทำให้แบบบางคนก็ไม่ยอมมาเพราะว่าโอ้ต้องอยู่ตั้งเจ็ดวันเลยเหรอเยอะไปไหม เขาบอกว่าเขาเห็นโอกาสว่าพอเรามีการประกาศลดวันกักตัวแล้วเนี่ยมียอดจองห้องเข้ามาในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยจองนะครับยังไม่ใช่เข้ามาจริงนะจองมาก่อนเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คืนเลยภายในวันเดียวหมายถึงยังไงเอา หนึ่งหมื่นสองพัน มาหารเจ็ดแล้วคือมันจองแค่เจ็ดคืนใช่ไหม มียอดเข้ามาจองเข้ามาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคนภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาวันเดียวเลยแล้วก็เห็นโอกาสว่าเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นอีกในช่วงไฮซีซั่นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนั่นแหละ ก็คือเอาเป็นว่าโดยรวมเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะคนออกกฎเนี่ยเพราะว่ายอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยเกือบสามเดือนเนี่ยมันต่ำกว่าเป้ามากเพราะว่าเกือบสามเดือนได้แค่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่าคนแต่เป้าที่ตั้งไว้คือ หนึ่งแสน คนเรียกได้ว่าไม่ถึงครึ่งเลยคือไม่ทำอะไรสักอย่างนึงแล้วมันก็คงจะต่ำเตี้ยอยู่เหมือนเดิมแล้วเขาหวังว่าจากที่มีการลดวันกักตัวแล้วเนี่ยแล้วก็บวกกับที่เป็นไฮซีซั่นตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยน่าจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ประมาณ สามแสน คนเพิ่มขึ้นเกือบสิบเท่าเลยนะ เอาเป็นว่านี่คือการเรียกร้องของเอกชนนะครับว่าอ่าให้ลดความยุ่งยาก COE ให้เลิกการต้องซื้อประกันในการเข้าแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ให้มีระบบอัตโนมัติมาตรวจใบรับรองฉีดวัคซีนเพื่อให้ออก COE ได้เร็วขึ้นแต่ทีนี้ข้อเสนอนี้จะได้รับการตอบสนองหรือไม่ก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ